พุ้นน่ะพี่น้อง ของเพื่อนก็ได้ เต็มถุงพาย อันนี้ของผู้ข้า พุ้นน่ะ เต็มกระหม่อม มีแต่แหนงเป็นตาแซ่บอ่อนอ้วนลัว เบิ่งไปแกงใส่ อยากเข้าเบื่อยามอย่านางย่องใส่แกงเข้าบึกอ่อน ปากอ่อนคอขนาดไหนพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอด ซบลบอยู่ สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ <laughs> เข้าป่าอีกแล้ว แต่เช้าแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าตะเวนแดดส่องพวมส่องหากัน แจ้งเข้าป่า มื้อนี้มาหาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง มาหาหน่อไม้ไฟไหม้ สิได้อยู่บ่จ้ะ เดี๋ยวค่อยรอติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ โอ้ ว้าว มาถึงแล้วจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ไฟไหม้จ้ะพี่น้อง ซบลบเลย โอ้ย มีแต่แหนงแซ่บๆ พี่น้อง เอาแหนงนี่เราไปแกงพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ละหาง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไฟไหม้เนี่ย มากับเพื่อนรู้ใจ ไปทุกที่ต้องมีเพื่อน รู้ใจ จักรู้บ่รู้ผีบ้า เข้าป่าซุมื้อซุมื้อพี่น้องเอ้ย เออ มดแดงกัด มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อผ้าตุ๊บแฉ่งตุ๊บแฉ่ง พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีแต่แหนงเป็นตาแซ่บ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หักเอา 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 พี่น้อง พุ้นน่ะ แหนงหน่อไม้ไฟไหม้ เฮ้ย อ่อนซ้อนหลายๆ โอ้ย ตาย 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 โอ้ย ตาย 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 โอ้ย ม่วน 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 พี่น้อง โอ้ย แบบนี้มันก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ถอดเอา ถอดเอาเลยจ้า พุ้นน่ะ โอ้ย หากระย่างเข้ามา สิพอแกงแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย มดแดงก็เฝ้าหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออ นี่เขาเรียกหาหน่อไม้ไฟไหม้นะจ๊ะ เอ้ย พี่น้อง ซบลบอยู่ จะได้อันนี้ พุ้นน่ะ มดแดงเฝ้าหน่อไม้ พุ้นน่ะ มีแต่ยอดเป็นตาแซ่บพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย หน่อไม้พี่น้อง สบลบ หาง่ายก็แม่นหน่อไม้ไฟไหม้อันนี้ กินแซ่บก็แม่นหน่อไม้ไฟไหม้อันนี้จ้ะพี่น้องเอ้ย มาเมื่อกี้นี่พี่น้องจ๋า บ่ให้เว้า บ่ได้มีหนามเกาะหนามแกะ โอ้ย โอ้โห โอ้ย สวยอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 หาหน่อไม้ไฟไหม้เด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ซบลบอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย โพด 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 สิไปแกงกินแซ่บๆ เบิ่งพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ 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 อื้อหือ พุ้นน่ะ โอ้ย ซ่อนหลายพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ หน่อใหญ่ๆ ขาวๆ อวบ มดแดงกับเฝ้าหน่อไม้เลยเดี๋ยวนี้ พี่น้อง เนี่ย หน่อดำแดงดำๆ เลยพี่น้องเอ้ย จะเป็นแกงแซ่บคักเด้อจ้ะพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ ใส่ข้าวเบือละอ้วนล้วนละแซ่บขนาดพี่น้อง พุ้นน่ะ อ่อนซ้อนหน่อไม้นะ ซบลบอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลายๆ พุ้นน่ะ เบิ่งแหนงหน่อไม้นี่นี่ ซบลบ สิเอาไปอีหยังกระดอกกระเดียแท้อันนี้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เอาเมือบ่เบิดดอกจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นี่แต่หน่อเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย อ่อนอ้วนลัวพี่น้อง พุ้นน่ะ กินได้เบิดนี่พี่น้องจ้า บ่หวาดบ่ไหวเลย อ่อนซ้อน เดี๋ยวสิเอาเมือไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหลายคักอันนี้ นี่แหละการมาก่อนหมู่ก่อนพวกก็ได้กินจังซี่ละจ้าพี่น้องเอ้ย คันมานำหลังหมู่ก็บ่ได้กิน โอ้ย การที่ตื่นดึกลุกเช้าพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ มดแดง ปาด ซบลบอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออน เดี๋ยวสิเอาเมือเบิดอันนี้ พุ้นน่ะ เต็มกระต่าเลยพี่น้อง มาเมื่อกี้นี่ โพด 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 เอ้ย หมานคักพี่น้อง กับการหากินเช้านี้ มาก่อนหมู่ก่อนพวก เจ็บ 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 หน่อไม้ซบลบพุ้นน่ะ กลางกอหนึ่ง อ่อนซ้อน ขาวๆ อวบๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ยอดหักซ้ำ เอาบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มกระต่าแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังพู้นนะ บรรยากาศบ่ทันระเบิดได้พี่น้องเอ้ย ไฟไหม้เพียบ บ่เอาหลายเฮา เต็มกระต่าแล้วเมือพี่น้องเอ้ย พออยู่พอกินละ พู้นนะพี่น้อง ของเพื่อนก็ได้ เต็มถุงพาย อันนี้ของผู้ข้า พู้นนะ เต็มกระหม่อง มีแต่แหนงเป็นตาแซ่บอ่อนอ้วนลัว เบิ่งไปแกงใส่ อยากเข้าเบื่อยามอย่านางย่องใส่แกงเข้าบึกอ่อน ปากอ่อนคอขนาดไหนพี่น้องเอ้ย พู้นนะ สุดยอด ว้าย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย พออยู่พอกินแล้วกะเมือเฮาพู้นนะ เต็มกระต่าเลยพี่น้อง เต็มอะยะเลย สำหรับมื้อนี้กะพอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เมือ เฮาบ่ต้องโลภมาก เอาพอกินกะเมือพี่น้อง แต่ว่าก็ยังไหม้ไปเบิดพู้นนะ ไฟไหม้ ไว้ผู้อื่นมาเอาไปแกงแน่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้กะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอินางชาแนลสัพเพเหระเด้อพี่น้องจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อๆ ไปนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้กะสบายดีจ้า บ๊ายบาย ไปเมือพี่น้องเมือ พออยู่พอกินแล้ว ขับรถเมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ